ผม กลับมาพบกันเป็นประจำอีกแล้วนะครับ กับรถดีๆ มีมาเรื่อยๆครับในการที่จะแนะนำนำเสนอบอกต่อข่าวสารในวงการรถยนต์และรถ มือสองสภาพดีๆนะครับ ให้ท่านที่กำลังมองหารถอยู่เนี่ย ได้เจอรถที่ถูกใจได้เร็วขึ้นนะครับผมอ้าววันนี้ <coughs> อ้อก่อนจะไป เนื้อหากันเรามา กด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ให้กับ ช่องทางของเราเอาไว้ด้วยนะครับรถดีๆแบบนี้มีมาเป็นประจำทุกวันแน่นอนนะครับและ กับรถที่ท่านได้เห็นในวันนี้นะครับกับ สภาพที่เรียกว่าน่าสนใจจริงๆนะครับดูดิครับ แบบรูปลักษณ์ภายนอกภายในนะครับสะอาดดูดีเรียบร้อยมากเลยนะครับเรียบร้อยมากๆนะจะหารถสภาพดีๆสักคันนะช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆนะครับราคาก็แต่ละคันนี่ก็เห็นแล้วก็รู้สึกว่า แม่ มีเงินเท่าไหร่ก็ ซื้อไม่ ซื้อไม่หมดนะครับมันมีแต่รถดีๆออกมาจริงๆนะเนี่ยคันนี้เนี่ยนะรอบคันเลยก็ดูว่าเรียบร้อยสะอาดรถนี่หลักๆเบสิกเราก็ต้องดูให้มันเรียบร้อยสะอาดมันเริ่มมาจากถูกใจก่อนแล้วครับนะฮะเรียบร้อย สะอาด <coughs> แล้วเราก็มาดูเรื่องสีภายนอกดูตะเข็บรถเปิดฝากระโปรงดูซิโครงรถมียับมีบู้ไหมป้ายเพลทที่ติดรถเนี่ยมันมีหักมีงอไหมถ้ามีแสดงว่าเคยบึ้มมานะอ่ะลองเปิดประตูหน้าประตูหลังดูดิครับดูเสา A เสา B เสา C ก็คานรถนั่นแหละอ่ามีรอยอะไรแปลกๆที่มันรู้สึกพิสดารผิดแปลกไปจากควรจะเป็นไหมนั่นก็แสดงว่ามันมีปัญหามานะฮะ อ่าลองดูสีดูสิสีเรียบสีเสมอกันไหมใช่ไหมครับอันนี้เป็นเรื่องเบสิก <coughs> ติดเครื่องลองฟังเสียงเครื่องยนต์ดูดิว่าเป็นยังไงกระตุกไหมสำลักไหมนะฮะนะก็ที่เหลือก็เป็นเรื่องของการตกแต่งนะครับถ้าเราจะเอารถดีๆเบสิกมันก็มีอยู่เท่านี้แหละครับก้มดูใต้ท้องรถมีรอยหยดมีน้ำมันหยดมีอะไรบ้างไหมนะครับรถ มีอายุมันก็เป็นเรื่องปกตินะฮะถ้าเราแต่ถ้าเราบำรุงรักษาแบบรถ ใช้งานทั่วไป ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร